สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ปกติผมจะมาเล่น Infinite นะครับ แต่ว่าผมเพิ่งนึกได้นะครับว่าอีกแค่นิดเดียวผมทำหนวดดำตื่นได้แล้วนะครับ ผมมีซีกตื่นแล้วมี Slayer Mage ตื่นแล้วฟรีเลนนะครับ แล้วก็ดาร์กวิงสุคุนะกับอิชิโกะนะครับ ถึงคลิปนี้พวกเราเลยจะมาทำหนวดดำตื่นแทนนะครับ จะได้พวกเราจะได้ลง Infinite ได้เยอะกว่าเดิมนะครับ อย่างแรกหาหนวดดำนะครับ ถ้ามุดจะไม่ผิดเขาน่าจะอยู่ที่เดียวกับดาร์กวิงนะครับ ประมาณนี้แล้วก็ด้านหลังนี้นะครับ มาคุยกับเขาก่อนเลยครับ กดแต่สีแดงนะครับ แต่ครั้งนี้ผมทำ mission สองจะได้ฟาร์มเพชรไปด้วยเลยนะครับ มาครับทุกคนผมเข้ามาได้แล้วครับ แล้วนี้คือ raid หนวดดำนะครับ อย่างแรกที่เราต้องรู้คือธาตุหนวดดำสีม่วง ส้มชนะม่วงนะครับ มีฟรีเลนแล้ว เอาโซโลเพื่อมีตัวเกาะนะครับ แล้วก็ต้องเอาเกรเพื่อ stun นะครับ แล้วเอาหนวดดำออกก่อนนะครับ เอาอิชิโกะแทนเพื่อ damage นะครับ แล้วก็ประมาณนี้อย่างแรกวางเกรก่อนเลยนะครับ อุ้ยเขาเริ่มแล้วไม่เป็นไรหรอก หรือเป็นวะเนี่ย วางอิชิโกะนะครับ เพื่อ damage ถ้ามุดจะไม่ผิดเพราะเราต้องการห้าอันนะครับ ต้องการผล Quake นะครับ มันเรียกว่าอะไรนะ ผลของหนวดขาวครับ ตอนนี้พวกเราอาจจะไม่ไหวเพราะว่าผมพูดเยอะเกินเขาดาวเลยไม่น่าทัน ถึงพวกเรามา reset กันก่อนนะครับ มาเริ่มกัน ตัวชนะท่านะครับ งั้นพอแล้วนะครับ ก็เลยต้องเริ่มก่อนเลย ผมแนะนำนะครับ ถ้ามุดเคี้ยวไม่ไหว ควรปิด auto skip ก่อนนะครับ เพื่อได้เคลียร์ทีละตัวนะครับ เพราะว่าถ้ามุดชนะท่ามันน่าจะคูณสอง damage นะครับ ก็เลยจากสองหมื่นเป็นสี่หมื่นนะครับ บูม ชนะแล้ว ต่อไปก็ อัพฟรีเลนตัวสุดท้ายนะครับ แล้วก็วาง อิจิโกะเพื่อ ดี พี เอส เลยครับ แล้วก็แค่นี้ครับ ถ้ามันมีอิชิโกะตื่นกับฟรีเลนแล้วนะครับ ก็วางให้ครบแบบนี้ แต่อย่าลืมนะครับ ผมใช้ฟรีเลนตื่นนะครับ มาเลยใช้ดีสำหรับ raid หนวดดำมากกว่านะครับ ก็วางให้ครบสี่ตัว โอ้โห ตัวมันก็ stun เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวน่าจะไหว วางเกเพิ่ม ตรงที่ต้องทำคือต้องแบบวางตอนโดนสตันนะครับ ไม่อย่างนั้น จะเละเป็นขี้นะครับ มา ต่อไป จบเลยนะครับ ด้วยบอสตัวสุดท้าย ก็วางข่ายอิชิโกะอีกสักรอบหนึ่ง แค่นี้ก็น่าจะพอแหละ แล้วก็วางเกตรอบหนึ่ง เนี่ยครับ สิ่งที่เกทำคือทำให้สตันนะครับ คือแบบจะแช่แข็งเลย ฟรีเลนก็น่าจะไหวนะครับ ครับ ตอนนี้ขาดแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แล้วตัวนี้สตันไม่ได้ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ บูม เสร็จแล้ว นะครับ รอบแรก ตอนนี้ผมได้เพจแล้วผมก็จะทำอันที่ง่ายกว่านี้นะครับ จะได้ไม่เปลืองเวลา เดี๋ยวจะตัดช่วงที่ผมทำนะครับ เจอกันตอนที่ผมมีครบแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนผมทำเสร็จอันสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วมาดูกันผมต้องการอะไรอีกนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนมาดูกันว่าขาดอะไรบ้างไม่นะ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ขาดแค่ Gold Purple โอเคทุกคนง่ายๆ มาคราฟกันตอนนี้เลย อย่างแรกต้องมี Gold Egg นะครับ เมื่อกี้ใช้ห้าอันนะครับ แต่ว่าผมน่ามีหนึ่งอันแล้ว ก็แค่สี่อันสีม่วง ตอนนี้ผมสามารถทำตื่นได้แล้ว แต่ว่าเงินไม่พอนะครับ แถม stat มันกากด้วย อย่างแรกสุ่ม stat นะครับ มาสุ่ม stat กันเลยนะครับ โอ้ เราสุ่มจนกว่าได้ เอส เอส อย่างน้อยสองอันนะครับ ถึงจะคุ้มกับการใช้ บาวคิวของผมนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ อู้ พอดีเลยนะครับ มาต่อไป การทำเงินนะครับ ผมจะไปสุ่มแล้วก็ขายตัวบางตัวออกนะครับ เอาไหนดี สุ่มฟรีเลนเล่นๆดีกว่า จะได้ได้เงินนะครับ นะครับ ผมมีสามพันแล้วที่เหลือผมจะขาย ตัวละครสี่ดาวนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช้แล้ว แต่โบลี่ผมอาจจะไว้พัฒนาในคลิปหน้านะครับ มาครับทุกคน ขาย บูม ตอนนี้ผมเก็บคิโลวะไว้ เพราะว่ามัน meta ทั้งหมดอีโวเสร็จแล้วนะครับ กับบอลโล แล้ว พวกอิชิโกะผมกะจะเก็บไว้ในการทำ skill tree ของอิชิโกะตัวนี้นะครับ แล้วเกรย์ผมก็เก็บไปสตทำ stun นะครับ ไป ถึงเวลา แต่ว่าเรื่อง trail มันไม่ค่อยดีหน่อย เพราะว่า ผมยังไม่ได้ ทำนะครับ แล้วผมก็หมดแล้ว เพราะผมมัวแต่ทำกับ ดาร์กวิงนะครับ แล้วโชคก็ไม่ดีนะครับ มา บูม นะครับ หนวดดำ มาเช็คกันใน Infinite เลยครับ ผมเพื่อขายลุงราเมงหึ รอก่อนนะครับทุกคน ผมมีอะไรจะมาบอกนะครับ ผมเผลอ ขายลุงราเมงนะครับ แล้วตอนนี้ ตัวลุงราเมง ไม่มีด้วยนะครับ แล้วเพชรก็เหลือแค่นิดเดียวนะครับ แต่ว่าผมมี เอิมอยู่ไหนนะอยู่นี่อยู่หกอันนะครับ ก็เลยอาจจะพอได้ลุงราเมงละมังนะครับ ผมขอเช็คอันนี้นะครับ อ่า ผมมีของให้เก็บอยู่อ่ะสองร้อยเพชรผมน่าจะได้ลุงราเมงแล้วครับ แต่ว่า ถึงเวลารอแล้วครับ โอ้ไม่น่าเลยลุงราเมงเวลสี่สิบ ติดไมดัสด้วย ตอนนี้นะครับทุกคน ตอนสุดท้าย ผมได้ลุงราเมงกลับมานะครับ ผมต้องรอมันเข้าตู้นะครับ แล้วเมื่อวานนี้เข้าตู้ตอนประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วครับ ไม่ก็สามทุ่มมันใดหนึ่ง แล้วตอนนี้ผมสามารถ showcase หนวดดำตื่นได้แล้วนะครับ ไปกัน ตอนนี้ครับทุกคนผมเงินพอแล้วนะครับ เรามาเริ่ม showcase หนวดดำกันเลยนะครับ ข้าวบางหนึ่งพันนะครับ คือ skill แรก skill แรกมันคล้ายๆผลเควกนะครับ มันเรียกไงดีอ่ะ คล้ายๆหนวดขาวแหละ เป็นการแบบต่อยนะครับ ต่อไป ตอนถึง skill สองก็อัพแค่สองรอบก็พอนะครับ ถ้ามันจะใช้แค่ slow มันก็โยนบอลดำๆนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ speed เป็นหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ สร้างบอลดำๆแล้วก็โยนลงมานะครับ น่าเป็นผล dark นะครับ ต่อไปนะครับ นี่นะครับคืออัปเกรดที่ต้องตื่นก่อนถึงจะทำได้นะครับ เป็น damage แถวนะครับ เป็นการแบบปล่อยไหนเขาดูอีกรอบดิ อ๋อ คล้ายๆปล่อยเงา ออกมาด้านล่างหรืออะไรทำนองนั้นแหละครับ อัพตัน damage หกพัน มีติด slow นะครับ ก็เลยเป็นตัว support ถ้ามันผมแบบวางสุขนะติด Genesis ผมไว้บางนี้แล้วแบบอัพอะไรพวกเนี้ยครับ ก็สามารถให้หนวดดำ slow ก่อนแล้วค่อยให้สุขนะตีแบบนี้ครับ มันก็เลยเป็นตัว support ที่ดีมากนะครับทุกคน ถ้ามุดทุกคนต้องการตัว support slow ผมคิดว่าควรทำหนวดดำนะครับ แต่มุดจะ slow อย่างเดียวไม่ต้องตื่นก็ได้นะครับ แค่นี้ครับทุกคน เจอคลิปหน้า bye.